แกงเลยได้นี่
ลูกข้างล่างลูกมัน
พี่นุ่นให้เฮามาเก็บบักเขือนะเดี๋ยวสาวสก๊อยมาเก็บบักเขือ
ไว้ ไป
จ้าลุง
ลูกข้างล่าง
ฮะ
ลูกมะเขือ
อ๋อจ้ะ นี่แหละ ที่เฮามาเบิ่งกับพี่นุ่นเมืองสัน เฮาสิมาเก็บแล้วกินกับแกงหน่อไม้ พี่นุ่นเก็บพริก อู้ดู ความงาม ที่สวยอยู่ มันหมาเขียวๆเนาะ
2 ปีนะพริกตัวนี้
หมาดิบๆ
พริกขายเราก็มาแกงกินนะ
จ้ะ ตอนเรามารอบก่อนมะเขือก็เยอะๆนะลุงเนาะอู้
เตรียมแหไปรอเจ๊ก่อน
เดี๋ยว
ให้เรียกไหมเจ๊
<laughs> แกตึกไม่ติดอู้ดูกนะ ป้ามันดูกใหญ่แห้งตัวนี้ ตกอยู่ อุ้ยอุ้ย ป้ามันสุกแห้งก็สิได้ สุกแห้งจนเน่าไม่มีใครเก็บ พี่นุ่นน่าสิเกะ อู้ อันชอบอู้
ใช่แกงเป๊ะกินเขาก่อนไปหวานแห เดี๋ยวมีแรงหวานแห
แม่นกินข้าวก่อนก็ได้ กินข้าวแล้วเฮาก็ จังไป เอา อ่อนซ้อน <laughs> บ่มีมือเอาละกัน
อ่ะนี่นี่มานี่
นุ่นไปเก็บบักพริกเด้อนี่
จัดการเลย แกงเลยเด้อ
ยังอีกอยู่นะฮะ
ฮะ
ยังอีกอยู่นวลนะยังอีกหลายหน่วยอยู่
ยังเกลือบ่
มะเขือ
พอแล้ว
พอแล้วเนาะเอาทำกิน
ไม่กินบ่เบิด
โอ้เดี๋ยวไปยังมีเยอะ
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเลย แกงหน่อไม้แซ่บ
เออร่มเย็นเลยเฮ้ยเช้าแดด
เสียงดังบ่ดูแน่
เออเอาอะไรก็ได้ หรือว่าเอาลงดุมบ่ตามผืน
เนาะ
เออ เออยังเนี่ย
โอแขน
อยาก คิดก็พี่นะเนี่ยพักกันสื่อเด็กนะคิดว่ากันถึงสิไปซอยกล่องไหม โอ้ยก็วางว่าสิได้กล่องไหม วัดประจุมโอ้ยให้ถึงให้แน่ก็ว่าถึง
ถึงยากถึงเย็น
นะ
ลุงถูกวันที่หนึ่งลุงมีไปเล่าเลย
เจ๊เราว่าพักกันแย่ง
เออเดี๋ยวเขาไปเออนะเดี๋ยวเขาเก็บผักกันเนี่ย
เออไป
ไป
จ้าลุง
แต่ลุงถูกวันที่หนึ่งลุงมีไปเล่าเลย
เออไปเลยจ้าลุงไปถึงรางวัลที่หนึ่งไปนอนสักเดือนหนึ่งแล้วลุงเนาะนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรอ่ะ
อยู่ไทยเขาตามหาเจอไง
<laughs> ตามเขาตามแน่นอนแหละลุงเอ้ย
เนี่ยเจ๊ เฮ้ย เนี่ยเจ๊ก็อยากได้ก็มันนี่
อ๋อไอ้รากมันไปปลูกเนาะ
ใช่
นี่ ผักกะแยง ใส่แกงหน่อไม้
เนี่ยกอนี้มันมีใครเคยตัดยาวกว่าได้หรอวะ
มันเป็นดอกนี่แห้งหอมแน่นี่ เด็ดให้มันแตก พอแหละ โอ้ย ผักกระแยง งามๆกับบรรยากาศดีๆ
ได้แล้วบ่ เออเอาผักขา
เอาผักขาน้ำเนาะ
เออเอาลงหันแหละเอามันเดียวกันเลยเออผักขาอยู่หม่องหันเก็บออกมาเป็นแบบเป็นยอดยาวๆอย่างเงี้ยเด้อ
โอเค
เอาที่แบบปิดเอาอันนี้ที่มันกำลังแตกออกมาแหละเออ
เออกำลังแตกเนาะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักขา อันชอนมักพริกพี่น้อง สัตว์งาม อันชอนไปหมดเห็นยังกันดิ เพราะว่า เราอาจจะบ่มีโอกาสอีกแล้วเนาะหาดุงกลับบ้านกะ วันนี้อาจจะบ่มีโอกาสได้เข้ามาอาจจะนานๆเที่ยหรือว่าเวลาบ่ตรงกันเนาะเพื่อว่าเวลาบ่ตรงกันกะ บ่ได้เข้า มีทุกอย่าง บ่ได้เอามีดเพราะว่า เราหักเอาที่มันเป็นกิ่งเป็นกิ่งนะ โอ้ เราใส่บ่หลายเนาะใส่พอ หอยหอม อันนี้ งาม พี่นุ่นเพิ่นสิตำมักหุ่ง เพิ่นก็ได้ซอยเอามักหุ่งอยู่ต้นนี้ นี่ พามาเบิ่งต้นมักหุ่ง ต้นน้อยๆกระดังน่าฮัก พอนะใส่
เอางานใหญ่แท้คือบ่เอางานน้อยๆใส่แบบ
เด็ดมือเดียวก่อนใช่ไหม <laughs> เด็ดมือเดียวอ๋อใส่แบบ
ใส่เบิดหันนะใส่แบบว่า ใส่ทั้งงามันได้ไหม
อ๋อเวลาตักเอาเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
เออ แมน
นี่ เราเตรียมของเราครบแล้วเนาะ
อืม
มีแต่ว่า รอข้างใส่อันนี้ โอ้โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แกงแบบบ้านๆแกงแบบลาวๆว่าต้องแบบ
แกงแบบลาวๆย้ำเลย <laughs> ลาวเป็นลาว
ลาว
ลาวลาว โอ้มาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว
ผีมาแล้ว
What are you doing?
มาได้อุ้ย มาข้าวเฮาสุกคักบาดนี้ เฮาคนแล้วนะเปลี่ยนน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่เพิ่นว่าเพิ่นสิตึกแฮ
โอ้
แต่ว่ากินข้าวก่อนบ่พี่
เดี๋ยวสิมา
พี่หิวเหรอ
เดี๋ยวสิมาเอาถ่ายเอามือได้ปะ นี่ไงก้อยเอาแค่นี้พอ
พริก
เอ้ย
เนาะ
แม่นเฮาใส่พอมีรสชาติเพราะว่า
เขาชื่อพริก
ลูกเรากินเผ็ดบ่ได้
อ๋อ
เขาก็ใส่หน่วยอันนั้นมันได้เด้
พี่นุ่นก็ใส่หน่วยเป็นบักพริกดิบพริกล้อ
โอ้ยแต่มี ลุงมีเมียเนี่ยเขามีพัดลม
เติมน้ำ
ติด
หน่อยพอ
อ๋อ
เดี๋ยวข้างก้อยเอาทานใส่เนี่ย
ไฟแสงสว่างเขา
เออซ้ำซะอีกมา
เออทานใส่อีกแล้วสิปรุงเครื่องก่อน
พร้อมทุกอย่าง
โอ้ยลังผึ้งละสอง
ดูว่าอยู่ใส่วะ
ผมที่ได้ก็อยู่ที่
เออใส่อีกอันหนึ่งก็พอละ
เอ้ย
ที่เขาวางไว้
เออพอละ
ล้างเลย
ล้าง
เกี่ย
ก็ล้างไปมองดูโอ้โหล้าง เยอะเลย ที่ได้หัวน้ำ
เรียบร้อย
ยะเยอะเลยนะ เนี่ยทำแค่เปลี่ยน
ครบเลยนะคะคน
ได้เกลือ
ใส่แล้ว
เอา สูตรเดี๋ยวใส่แล้วนะ
ใส่แล้ว
ครบแล้ว โอ้ยน่ากินขนาดพี่นุ่นชะกาตอนโคโรคาเล
เออ
แบบนี้แหละแกงอยู่เที่ยงนะ
เอา
เฮ็ดเทียนแกงเที่ยงนะ
โอ้เขาขึ้นเครื่องไป นู่นแล้วไม่รู้
ก็จะตำมะฮุง
หลายที่เนี่ย
เออเขาจะไปงาน อะไรอ่ะ
พี่นุ่นสิตำมะฮุ่ง เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วพี่เพิ่นก็สิไป ตึกแฮ
ใส่เลยเอาผ้าหมอมันเอาผ้าไปปิด
งาน หรืออะไร
นี่แต่ว่ามันเดือดอ่ะเอาผักใส่กินเลย
มา
นี่สายบัว
นี่ดูมันจะลงพายเรือเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวลงพายเรือเก็บเดี๋ยวมีช็อต
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
ข้าวก่อนโว้ยเอา
ค่อยไปเอาเนาะ
เออ
เดี๋ยวเปียกแล้วมันจะกินข้าวไม่อร่อย
แรงก่อน ใช่ถูกต้อง
เอาผ้ามาเปลี่ยนเหรอ
กระเทียมไม่ลง
หนูถ่ายแบบไม่ได้ดูในไม่ได้ทำในมือถือไม่ได้ทำมือถือเพราะว่า
ก็ได้ข้างบนนั่นไง เยอะแยะ บนหัวนั่นน่ะ
โอ้
หนูลองมื้อเช้านี่ลองกล่องจนเมื่อย ไปเคลียร์หน้าต่างใหม่อะไรหมดเนี่ย
โอ้โห
ไปดูไปเขาเรียกอะไรเข้าตั้งค่า
เอามาจากไหนเนี่ย
โอ้เข้ามา
อะไรมันพอเขาถ่ายไปอู้
อุ้ย
เป็นไง
ว้าปลาดิ
เดี๋ยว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 
ปลาดินแต่ว่าไง เขาไปตั้งค่ามือเวลาจอมันอันนี้มือเขาไปโดนเนี่ย
เดี๋ยว อืม
มือเราไปโดนเราเลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร มันก็เด้งขึ้นมาในหน้าจอมือถือว่าคุณไปตั้งค่าอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วนี่ถ่ายติดไหมเดี๋ยวเหมือนพี่อีกถ่ายไม่ติดเลย
เป็นไงครับ
ติดแล้วถ้าปิดเทคนี้เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดู จนเมื่อเช้านี้หนูเห็นบักดุนโดนมันกว่าสิได้พอดีดุงมาถาหนูก็ถาไปเร็วพอดีหนูอาบน้ำเสร็จ
อืม
ก็มา ไปเดี๋ยวจังหน่อยเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิได้กินข้าวเหือแต่
ล้างหมดครับ
หอมมากเลย
หยวกๆเลย ฮะ
อ่ะชิมมึง
สายซิมนั่นนี่ก็ได้ <laughs> รอแต่ซิมอย่างเดียว
หอมหอม
เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดนำละ
ขาดยังบ่ขาดยังสักอย่าง
บ่ขาดอิหยังเด้อ
พอแล้วซะ บ่ทันได้ซีมแค่ปรุงแบบ
หาแซ่บแล้วแต่ว่าเพื่อคนกินโดยจังกับน้ำปลาจอดตรงจังหน่อย
ไว้ไม่ขาดอะไรเลยขาดอะไร
จ้า
น้ำปลาเนาะ
น้ำปลาจักหน่อยเด้อมันอย่ามันสิเค็ม พอแล้วพอแล้ว
สุดจบ สองคนมันจะเหมือนกัน
อุ้ยหอม
หรือว่าย่านว่าข่อยหิวอะนะคันหิวแล้วก็ย่านว่ามันจางนะคนมันหิวอะนะเนาะกินยังมันก็
ผมยอม
จางเอาเบิดอยากให้มันนัวๆเด้อแม่น
ยังกระแสบบ่
ไปกินอะไรรสมันไม่ได้เลยนะ
เพราะวันนี้มันก็เที่ยงแล้วเนาะเฮาก็จะหิวแล้วแหละเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้าพากันตั้งใจแบบ
ไม่ได้
มากินข้าวอยู่สวน
บ่นที่มา
ตั้งใจมาเฮ็ดกินอย่างเดียวเลย
แม่น
แม่กินซื้ออะไรมากินโอ้โห นี่ขนาดที่กินแค่นี้นะถ้าเป็นเนื้อ
บ้าทุกสีสัน กินหอดได้จ่อยเด้บ่ปีเด้
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่น้ำตาลเลยนี่
แม่นมาคงหวานๆเนาะ
มัน
หวานแบบกลมกล่อม ดูเส้นมะละกอกัน ผู้ได้เบิ่งคลิปนี้น้ำลายแตกยาวๆแล้วนี่
แกะจะกิน
มาเด้อมาเด้อใครอยาก
ว่าจะไปจัดการอะไร
มากระทินข่อยก็เก็บมาเลย
กินสม
อ่ะไป
แต่ก็กลัวไปร้านแล้ว
เดี๋ยวค่อยล้างนี่ก่อน
เขาถอดไม่ดี
มันร้านสวนไม่ดีจริงเลย
เจ๊เป็ดบอกว่าร้านที่เขาไปถอดมีตรงนี้ร้านนั้น
อ่ะไหนน้ำแข็ง
อ้าวใครก่อยบอกไม่ต้องซื้อ ก็เลยซื้อแต่นั่นน่ะ
ไม่ใช่หนูบอกซื้อน้ำแข็งเลยอย่าดื่ม
อ้าวบอกว่า
หนูว่ามัน
น้ำแข็งไม่ต้องเด้อ
ไม่ใช่ <laughs> แสดงว่าพี่ฟังผิดหนูบอกหนักๆน้ำแข็งเพราะว่าอยากกินน้ำเย็นๆมันร้อนหนูว่า
เออ อ๋อ
โอเค
แสดงว่าเข้าใจผิด
แล้วทำไงทีนี้
ไม่ได้กินน้ำแข็งเลยไม่ได้กินน้ำเย็น
ร้าน
<laughs> ซิมเบิ่งค่ะพี่เป็นจะได
ไหน
ซิมแบบ รสชาติสิถึกปากพี่บ่เพราะว่าอยากกินสมก็ได้ สวยก่อนนะ พี่เอาหน่อยมายุบ
อืม
ไว้
ลุงกินได้ป่ะเผ็ด
เดี๋ยวเราตัดใครตัดมันเอามีด
อร่อย
อืม อันนี้จะกินเม็ดมันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรารอแกงหน่อไม้สุก กินข้าวบัดนี้
<laughs> เขาแกงแบบ
เนาะ
อยู่บ้านเฮาอยู่ดีป่ะ
แกงบานๆเนาะเฮ็ดแบบบานๆ
ว่าเขาถูกเอาดิ
แม่นเฮาถูก นี่อันนี้ว่าท่านได้ใส่ เฮาท่านได้ใส่ผัก ยานางกับเอ้ย
โอ้ยเสียดายไม่มีเห็ด
ไหน
ผักยานางเพิ่น
ข้าวตักข้าวเหรอ
ท่านได้ใส่ผักคะกับผักกะแยงเนาะแห้งสีแบบว่าหอมหวนๆ
ไม่พี่ อันนั้นก็ได้เอาใส่ถ้วย
เดี๋ยวเราล้างน้ำอีกทีก็ได้
พี่มืดเขาน่ารักนะเดี๋ยวนี้ตะมุตะมีนะ
ง่ายเขาก็ รีบกัน
<laughs> มีแฟน <laughs> มีแฟนมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะมีแฟนก็น่ารักตะมุตะมิ
ก้อย
คนโสดคือหมู่เฮาก็อยู่จังซี่แหละคือว่าหั่นแหละ
จังสี่แหละมายุมายะ
เออมาอยู่มาหยะ
อ๋อซีบ
<laughs>
จาง
จาง
น้ำปลาเนาะ
น้ำปลาก็ได้ ปลาเกลือก็ได้
เนาะใส่เกลือเนาะ
อ่ะ กดอ้ว
ตักข้าวเลยเหรอซุยยัง
จ้าซุยแล้ว ปีนแล้ว
นี่มันอะไรเกลืออยู่หรืออะไรดูดี
พี่ก็ได้ พามาเดี๋ยวขอจิ
เพื่ออะไรนะ
ได้แล้วนะตักอันนี้เลยก็ได้
โอ้
หุงแบบไฟอ่อนๆ
แบบว่า สมัยเก่าอะเนาะ
จ้ะ
ดงเขาเรียกดงข้าว ตักเลยไหม
จ้าตักได้จ้ะพี่ รู้สึกหิวแล้วหนูก็ได้มันเที่ยงละบ่ายละ
ถ้าได้กินข้าวเช้า
แม่ห้ามตันกิน
ข้าวเช้ากับจนฮอดเที่ยงเดี๋ยวสิอีกก่อน
ใส่เกลือเข้าไปก็จะนัวบาด
นัวแล้ว ใครบ่ได้กินเสียใจ
ถ้าว่าอยากให้หูความรสชาติของอร่อยก็ต้องรอผักกระแยงเข้าไปบัดนี้ความรสชาติมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก
กันแยงกับผัก ผักกันแยงกับผักสะอมผักขา นะคะไปกัน
โอ้พอดีลุงมาพอดี ได้กินเลย ลุงไปซื้อน้ำแข็ง
ฝา
ผักกันแยงเขาก็ปลูกเอง
แต่ของอันนี้เองนะ
พันตะปุยปุยปุย
ไม่ได้ซื้อสักอย่าง <laughs> มีแต่ของในสวน
ก็เดี๋ยววันหลังเราก็ซื้อมาไงอย่างละถุงละถุงแล้วก็มาใส่ไว้ให้เขา
เนาะ
เออ
เอามาวางไว้ เอามาจะโตเอาตั้งไหน
เดี๋ยววันหลังเราค่อยซื้อเข้ามา ซื้อไปอย่างละชุดละชุดละชุดไป
ซิอีกวะ
พี่ว่า
เดี๋ยวไปว่าได้ไปว่า
ถอยอันนี้ เอากินส้มตำเนาะเผ็ดเนาะ
อืม
อย่ามาฟ้าเขาเผ็ด ได้แล้วขอบ้า
เนาะพอแล้ว
ได้แล้ว
แต่ว่าอีกจังหน่อยให้เขาเบื่อมันสุก โอ้เขาคือแกงแบบ บ้านเฮาอีดีว่ะ
นะ
แกงแบบหวานๆเลย
เดี๋ยวมาเจอมา
ใส่ผักกระแยงวันนี้
แยงผักขา
เราไว้เดียว
ของซื้อมาแล้วเหรอ
อยากตาเอาไปทิ้งมาหรอ เอาช่วยชามไปยัง
อุ้ยหอมมากเลย
เอามาหมดแล้วลุงเอามาหมดแล้ว
จะเตรียมไว้ได้จ้ะลุงมีแต่ตักอะไรเลยรอบนี้
นี่นะข้าวเส้นก๋วยเดียวเลย
โอ้ยหอมห่วยๆนะเว้ย เดี๋ยวแก้วนี่นะ
พอเนาะเขาจะเอาว่างใส่
นั่นแก้วไฟ
เออเขาสิวางใส่เส้นเอาไว้
โอเคโอเค
เออ
ล้างแล้ว เดี๋ยวไปล้างไว้ครับ
จะได้มันก็เลยซื้อมาให้
หอมจังเลย มาดูสีสัน ค่ะ นี่แหละกินตอนใครตอนมันเลย
บอกว่าออกมาแล้วออกมาแล้วน่ะรอมันอ่ะโอ้บอกปีนึงเข้าไป
แกงหน่อไม้กับบรรยากาศ
ขายได้ยังไง
ไอ้ เขียวๆเนาะรู้สึกมันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
พี่กันก็อยู่บ้านเฮาแหละนะขั้นมาเนี่ย
แม่น
หอมผักกะแยง
บ่ยังดอกอยากกินหยังก็ผักมีหยังก็ได้กินหั้นนะ เราบ่ได้ ไปซื้ออันนี้ปิดเอาในต้นเลย
ก้อยบ่เบิดเลยนี่
โอ้ยก็ได้อันนี้ก็ได้เดี๋ยวเรา
บ่ทันได้ ดูซิ
แหลกหลังคาไม่รู้เขาขายกัน
ดูซิดูซิดูซิ
กระตักไอ้อันนั้นบ่พอกระตักมา
มือสองแล้วไม่
เออมันจะเอาไว้
ไปบัดนี้
จะถาม
กินข้าวนำกัน
ไปเด้อ
ตรงนี้จะรู้เลยว่า
กินข้าวเลยกินข้าวเลย
มือสองเลย ซื้อใหม่เป็นหมื่นกันนะ
อืม ของแค่อะไรนะแค่ที่ว่า
กิน
ก้อยอามิดแล้วบ่ค่ะ ลุงอามิดมาเดี๋ยวสับมะเขือ
กินข้าวน้ำกันเปิดเนาะ
มาเด้อ
มาเด้อ
กินข้าวนำกัน
บรรยากาศธรรมชาติ
แต่ว่ามันจะเห็นไม่ครบอันนี้ก็ได้นี่ วางนี่ก็ได้
อย่าล่วง
<laughs> แล้วหนูถือเอาก็ได้ค่ะกินเลยค่ะ
มาบางได้ทำมันดี
อ่ะเอาตามสบายเลย
อืม ก็เห็นครบอยู่เมื่อกี้นะไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นพี่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาไหมตั้งนู่นไหมตั้งโต๊ะให้นู่นไหม
กินตำมะคุง
ฮะ
เอาโต๊ะตั้งโต๊ะนู่นเนาะ
แกงหน่อไม้
ลุงได้จะไปเห็นหวังตากล้องให้
แกงหน่อไม้ในสวน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
เขาตัดไปกิน
จะไปขายนะ
นำกัน
เขาปลูกขายนะ
ตั้งกล้องใหม่เลย
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ อุปกรณ์อยู่ในนี้หมดนะ
โอ้บรรยากา ศดีขนาด
ชะอมใบยะนาง
โอ้ทรัพยากร
ไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง
มีทุกอย่าง
ไอ้หลุนต้องมานั่ง
ไม่เป็นไรก็ให้เขารู้ว่า เราใหญ่โต
อืม
คืออยู่เที่ยงหน้าเนาะ แกงหน่อไม้ตอนมักใหญ่ๆเนี่ยนะ
กินข้าวเลยครับ กินข้าว
มีแต่แนวแซ่บ
เนี่ยยกโชว์หน่อยดิ
อืม
เห็นป่ะเห็นแล้วใช่ไหม
จ้า
กินผักกระแยงเนาะ หอม
ผักก็สด
ลูกโดด
เนาะ
ทุกอย่าง
สดทุกอย่างครับ
ทุกอย่างมีแต่ของสด
คนก็สด
เปรี้ยวตัก
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
เจ๊
ฮะ
คนก็สด
สดหมดทุกอย่างจ้ะ
แต่พอดูหน้าทุกคนนี่ <laughs> ไปเยอะนะ
ก็น่าสดไง
<laughs> ใช่ใช่หน้าสดโอ้ลุงนี่ก็มีมุกเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ก่อยเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยเห็นเหงือกเห็นฟันมันนู่นนะ
ใช่ไหมปัดสวยเหรอ
เอาสัก23 นาทีปึ๊บลงเลี้ยวก่อน ไม่ได้ลงหลายวันแล้ว ไม่ว่างเลย
เบิร์ดได้ตัวในตัวกับพ่อได้เบิ่งตะพันเนี่ยฟันเนี่ย
เล่าให้ลุงฟังยังวันนั้นที่ไปตลาดไทยอะ
อืม
คลิปที่ถ่ายอะ
เออพี่ตาลถ่ายคลิปไม่ติดสักเทคนึงเลย
ไม่
เอามือถือนะแต่ไม่รู้ไปทำไหนทำอีท่าไหนแก
นี่เด้อค่ะ
ไม่ได้สักเทคนึงแต่เทคที่หนูถ่ายได้อยู่
ใครบ่อยากเพชรเออใครอยากเพชร
รถ
กัดลูกด่วน
ลูกโดดก็ให้ไปแล้ว
ตามสบายเลย
ที่เปิดใหม่ตรงคอสะพานปะ
นี่ลูกโดด อร่อย ชอบกินเผ็ด
เออช้อนตอนทำไม
ๆเนาะ
สวยสวยสวย
ซอนเนาะ
นัดพาลูกไปเล่นเครื่องเล่นตรงคอสะพานอะที่เปิดใหม่
อืม ติดตนได้จากภาคบอกคนบอกกันมาสิไป ไปยังวะไปพ้นจะดิ่งอยู่จังหวัดยัง
เมืองกาญ
อืม ตรงกลาง
อืม
ใช่ตามมา
หืม
ตามมา
นัด เขามีบ้านอยู่ที่นู่นไง เขาชวนไปเที่ยว ไปนอนพักที่นั่นไง
เอาแฟนเขาเจ๊
<laughs> จะพูดไปไม่ใช่
แฟนพี่นัทมาเห็นคลิปนี้มาจ้ะ
อืม อืม ยุงเนี่ย
กินแบบฮ้อน
ลมมาเนาะ
ไหมเอาลมไหม
ๆฮ้อนๆเผ็ดๆ
เอาลมไหม
ส่งไปยั่วส่งไปยั่วเสี่ยวดีกว่าวะ
ไม่ได้จ้ะไม่เป็นไร เราก็ดมมาลม
ไปเดี๋ยวส่งไปยั่วเสี่ยวก่อน
อ๋อ แม่น แต่น่ะเอือจ้อยแล้วอยากมาอยู่เอือเราบ่ปี ยิ่งเขาส่งไปให้คนเบิ่งแห้งจากมาแล้ว โอ้ ใส่มือซะคุณหน่อยใส่มือซะคุณน้องลูก
ใช้มือโหลด มันง่าย
หอมข้าวเหนียว
เนาะหอมมาก
ข้าวเหนียวหอมมากเลย ไม่ยิ่งถ้าได้
นี่นะมีผักขะด้วยนะอยู่เนี่ย
หืม
อ่ะ
อืม
พักจะอมอยู่ลุง
สะอมอยู่เดี๋ยวอยู่ข้างล่าง
ยิ่งถ้าได้ลิ้นฟ้ามาเผาไฟแอมเนี่ยว่า
จ้ะ
นี่เอา
จะได้ยินไหมเนาะได้ยินหรอก
เดี๋ยวห้ามกินข้าวแล้วเราก็จะไป ตึกแฮเนาะพี่เพิ่นไปตึกแฮ พี่ตึกก็บ่เคยไหลจักเทื่อ
ฮะ
พี่ตึกบ่เคยไหลจักเทื่อ
ตึกอะไรป้าเหรอ
ตึกปลาบ้านหา
หวานแห ไทยอีสานก็เรียกวิทปลา
เขาเรียกทำบาปไม่ขึ้น
คือแล้ว เจ้าของเรา ส่วนข้างๆเราตัดหญ้าเนาะ เดี๋ยวเขาตัวกินข้าวกันเริ่มเดี๋ยวไปตึกปลากัน
เขาเรียกว่าทำบาปไม่ขึ้น
อืม